สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพลินใจเล่าเรื่องนะคะ วันนี้เพลินใจมีเกมทายธงชาติของทวีปอเมริกา โดยจะมีจำนวนข้อทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ ทุกคนจะมีเวลา ห้า วินาทีในการทาย ก่อนที่เราจะเริ่มฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพลินใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศสหรัฐอเมริกา ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ เอ ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศแคนาดา เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเม็กซิโก คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศบราซิล คุณตอบถูกแล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศอาร์เจนตินา ถูกต้องค่ะ ข้อ B คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศโคลอมเบีย คำตอบคือข้อ A ค่ะ ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเปรู ใช่แล้ว ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศชิลี เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเวเนซุเอลา คุณตอบถูกต้อง ข้อ B คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศคิวบา ถูกต้องค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศโบลิเวีย คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศปารากวัย ใช่แล้ว ข้อ B คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเอกวาดอร์ เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศอุรุกวัย คุณตอบถูกต้อง ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศนิการากัว คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศฮอนดูรัส ใช่แล้ว ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศกัวเตมาลา เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศปานามา คุณตอบถูกต้อง ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศคอสตาริกา คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเอลซัลวาดอร์ ใช่แล้ว ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเฮติ เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศสาธารณรัฐโดมินิกัน คุณตอบถูกต้อง ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศจาเมกา คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศบาฮามาส เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศบาเบโดส คุณตอบถูกต้อง ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อต่อไปจะเพิ่มความยากขึ้นนะคะ ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศตรินิแดดและโตเบโก ใช่แล้ว ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศกายอานา เฉลยนะคะ ข้อ B คือข้อที่ถูกต้อง ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศสุรินาม คุณตอบถูกต้อง ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง ธงชาติประเทศใดคือธงชาติประเทศเบลีซ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ธงชาติไหนคือธงชาติประเทศเซนต์ลูเซีย ใช่แล้ว ข้อ A คือคำตอบที่ถูกต้อง เก่งมากค่ะทุกคน ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างคะ คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ